เฮ้ยทำอะไรอะ
เอามาจัดร้านทำงานไงพี่ พี่ไปไหนมาแต่เช้าเนี่ย
ตักบาตร
ฮะ
ฮะ
พี่จินตักบาตรโหพี่จินตักบาตรเงี้ยพายุเข้าแน่เลย
ไม่อยากไปหรอกพี่คงเขาสั่ง
ลุงคงเนี่ยนะโอ้หลังๆมานี่เยอะเนาะ นักหนาเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันว่าให้พี่ไปใส่บาตรทำไมแล้วก็เนี่ยนะบอกให้พี่มากีดกันเองสองคนอีกไม่รู้ทำเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วเขาบอกอีกนะว่าโมอ่ะมีลิขิตที่ต้องรับช่วงต่อรับตำหนักนี้ไว้แล้วก็ต้องรักษาพรหมจรรย์ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยจะตายดวงถึงฆาต
รักษาพรหมจรรย์นี่ไม่ทันละมั้ง
โอ้ยพี่สิงห์นี่น้องเองนะ
ตำหนักเลยตำหนักปลอม ตำหนักใส่ทานไม่ใช่ของจริงหรอกมาทำนายเลยมั่วซั่วไร้สาระ
อ่ะก็ถูกอีก
แล้วไปอ๋อ
พี่สิน
เฮ้ย
พี่สินพี่
อะไรอีกเนี่ย
เป็นไรพี่
เหมือนตอนกูโดนคุณพจน์บีบคอเลย
เฮ้ยพี่
เล่นละครเหรอ
โอ้ คุณ
มาเต็ม
ครั้งนี้จริงนะคุณดูตาดูตาดิ
ไปตักบาตรทำบุญให้ข้ามีพลัง ปากเปาะทำไม
เคนดูไม่ออกว่านี่ acting
ไม่นะคุณ
ไปเถอะอย่าไปสนใจเลยอันนี้ก็ปลอมใส่ถ่านเหมือนกันนะเนี่ย เคนสะบัดมือเราทำไมอะ
โอ้
อันนี้เจ็บจริงใช่ไหมหรือว่าเคนปวดท้อง เฮ้ยปวดหัว
มันเป็นแบบพี่ป่ะวะ
หรือเคนไปพักก่อนไหม
โอ้ดีเหมือนกันคุณ
นี่เป็นอะไรหัวมึงลั่นนังเปียะไปเปียะน่ะ
โอ้ขนาดคุณจะจับผมอีกนะ จับตรงไหนผมเจ็บตรงนั้นหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราตามไปช่วยดูแล สินตามมาทำไมเนี่ย
ฮะ
ตามมาทำไม
เอ้า ก็จะไปห้องไอ้เคนเนี่ย
ก็ใช่ไง
หลักฐานชั้นดีเลยเดี๋ยวพี่เอาไปขึ้นเงิน
อ๋อ ที่ถ่ายเซลฟี่ไปมาเนี่ยคือเอาไปเป็นหลักฐานแล้วส่งให้ลุงคง งั้นเดี๋ยวโมจ้าง2 เท่าปล่อยโมไปกับเคนแป๊บหนึ่งได้ปะ
เฮ้ยเห็นพี่เป็นคนยังไง พี่คนจงรักภักดีนะทำงานกับใครเนี่ยก็คือต้องขึ้นอยู่คนนั้นไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงการงานที่พี่กำลังทำอยู่ได้แกทำแบบนี้มันไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวพี่เฝ้าร้าน
ไหวไหมอะเคน
เฮ้ยมันเลื่อนเองแน่วะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เคนไอ้เคน ไอ้เคนเก้าอี้ลอย อะไรวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยตายแล้ว
เคน เป็นไงบ้าง
คุณ โอ้ย
รู้สึกดีขึ้นไหม
ไม่เลยคุณ มัน สลับกันหมดเลยเดี๋ยวว่าปวดหัว ปวดท้อง
อ๋อ อ๋อ
ปวดหน้าอก
อืม
ปวดมือโอ้ยมึนไปหมดแล้วตอนนี้
ทำไมอยู่ๆถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ไม่แน่นะคุณ ถ้าเกิดว่าที่เขาบอกเป็นจริงอะว่าถ้าเกิดว่า เราฝืนดวงชะตา เราจะต้องตายทั้งคู่
โอ้ยเคน ไม่ต้องไปเชื่อ
โอ้ โอ้นี่ไงคุณมาแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้
ไปหาหมอไหม
โอ้เนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บขามากเลยคุณโอ้โอ้โอ้ โอ้ปวดปวดโอ้นิ้ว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 
ถ้าเองไม่เลิกยุ่งกับลูกข้า เองต้องเจ็บตัวมากกว่านี้แน่
โอ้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 
โอ้โห นึกว่าจะมาเจอน้องเคน
ใช่เจอไอ้ควายไปก่อนไง
นี่อีสินมึงเลิกประชดประชันได้ปะรำคาญ
จะบอกเรื่องเลิกกูเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้โหตอนคบกันก็มีแต่ดึงลงดึงลงนี่ยังจะให้กูอยากอยู่กับมึงอีกเหรอ
ดึงลงแล้วกูดึงขึ้นตลอด กูโถกขึ้นทุกทีมึงพูดไงกูดึงลงบ้าปะเนี่ย
ไม่ต้องพูดมาก เอากะเพราหมูมาจานหนึ่ง
มันเยอะๆใช่ไหม
ไม่ต้องรู้ดีลืมเรื่องกูบ้างก็ได้
ใจกูลืมได้ไงฮะ มึงเดินผ่านไปมาผ่านไปมากูเจอหน้ามึงเกือบทุกวัน
เอาอย่างนี้ มึงไปอยู่ในป่าค่ะ
กูไม่ใช่พี่ติ๊ก
โอ้โห มึงไม่ใช่อยู่แล้วแล้วมึงก็ไม่เหมือนด้วยแล้วไม่ต้องพูดอะไรนะ รีบทำกะเพราเร็วๆ โอ้โห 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 นี่มึงกวนส้นตีนปะ
การทำอาหารมันก็เหมือนกับทำงานศิลปะ ทุกอย่างไปตามอารมณ์ จานนี้ เรียกว่า กะเพราจากแฟนเก่า จะเอาปะล่ะ
ดี งั้นมึงแดกเอง โอเค สภาพ
ทำอะไรก็ไม่โดนก็คนมันไม่ใช่
โอ้คุณ ถ้าฝืนเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ ผมว่าเราสองคน ตายแน่เลยคุณ
เคน นี่เคนเชื่อลุงคงจริงๆเหรอเนี่ย
แต่ว่าคุณอย่าลืมสิว่าตอนนี้ลุงเขามีตาทิพย์ของขุนบรรพตแล้ว เขาอาจจะเห็นในสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะ นี่คุณ หรือว่าเรา ลองห่างกันสักพักไหม เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น
เคนกำลังบอกเลิกเราเหรอ
เปล่าคุณไม่ใช่แค่ลองดูอะคุณ ว่ามันจะได้ผลไหม
ไม่เอา
โอ้คุณอย่างงอแงสิ แค่พิสูจน์เฉยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง
เคนผมไม่อยากเลิกกับเคนนะถ้าเกิดเลิกไปเราจะอยู่ยังไงอะ เฮ้ยนี่เราทำให้เคนเจ็บเหรอ เราจับแรงไปเหรอ เจ็บคอ ตรงไหนอะ
จำไว้นะ ถ้าเองอยากจะยุ่งกับลูกข้าอีกเองตายแน่
พอแล้วคนชื่อสวย กูไม่เอาแล้ว
โอ้ย
จะบอกให้นะ แกมีเรื่องอะไรมาทุกข์ใจไม่เท่าครึ่งไม่ได้ครึ่งพี่ด้วย
พี่ศิลป์ พี่พอจะรู้วิธีที่ เรียกวิญญาณที่ปองร้ายเราออกมาเจรจาไหม
ทำเป็นที่ไหนตำหนักนี้มีพวกต้มตุ๋นนะ
เฮ้ย ต้อง มีคนหนึ่ง โมว่าเขาต้องรู้แน่ๆ ค่ะลุง ค่ะ
พี่คงว่าไง
ลุงบอกว่าให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอเจอเขาเราก็จะได้เจอเขาเลย
ทำไมมันง่ายนะ
มันก็ง่ายดิพี่เพราะว่าเขานั่นน่ะคือพ่อของโม
อ๋อ วิญญาณที่มาก่อกวนนี่เป็นพ่อแก แล้วมาบีบคอกูทำไมวะนะ
ก็นั่นดิไม่รู้เหมือนกัน
ไปเรียกมาคุยเลยไป
ไม่เอาพี่ศิลป์ขอคิดดูก่อน
จะคิดทำไมอะเจอพ่อไม่ดีใจเหรอ
พ่อโมนะร้ายกว่าลุงคงอีกพูดจริงพูดปลอมพูดหลอกไม่รู้เลยว่าอันไหนคือเรื่องจริงและที่สำคัญเรียกมาไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือแย่ลงกว่าเดิม โอ๊ยพ่อ
พ่อแล้วตกใจขนาดนั้นเลย
เอา แล้วอะไรยังไม่ได้เรียกเลยเนี่ย
ไม่ต้องเรียกหรอก เห็นคุยกันอยู่นั่นแหละเลยมาเลย หัวใหม่เหรอ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมลูกศิษย์
ผู้ช่วยของลุงคงพ่อ
พี่คง
ก็ยังชั่ว ติดมากี่ปีแล้ว
ผมไม่เคยติดคุกครับเคยแค่เข้าบำบัดเฉยๆไม่เคยฮะ
แต่หน้าคับคล้ายคับคานะ
อ๋อไม่เคยอยู่ข้างในครับ
เหรอ
พ่อยังไม่ไปเกิดอีกเหรอ
นี่พ่อเองนี่ทรงหนักกว่าพระบิดาอีกนะ
เสือกับข้าตัวต่อตัวข้าเจอมันในป่าแล้ว
เขาพูดอะไร
เฮ้ยเคน เป็นไงบ้างอะ
หนักลุง หนัก
โอ้โหทำไมถึงป่วยได้ขนาดนี้วะ
ผมไม่รู้เหมือนกันลุง แต่เห็นโมเขาบอกว่า ผมน่าจะไปทำอะไรไม่ถูกใจพวกผีพวกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันเป็นผีตัวเดียวกับลุงอะ เฮ้ย มันทำกับหลานข้าอย่างนี้ได้ไงวะ
เก่งกับผีด้วยไม่ต้องลุงเดี๋ยวโมเขาบอกว่าเขาจัดการให้
เฮ้ยไอ้เคน โมเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆจะไปให้เขาจัดการได้ยังไง
ลุงนี่มันผีนะลุง
เออผีก็ผีสิวะ
เก่งกว่าผีด้วย ทำไงอะ
พ่อทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
เองต้องมารับช่วงตำหนักนี้ต่อ เองต้องรักษาพรหมจรรย์เอาไว้
พ่อเอาเรื่องจริงมาคุยกันดีกว่า
ก็นี่แหละ เรื่องจริง
หรอ
ไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อพ่อพูดมาตรงๆดีกว่าว่าพ่อทำแบบนี้ทำไมคนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมดแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยโม ข้าบอกเองตรงๆเลย ข้าไม่อยากให้ เองมีแฟน
อะ
ข้าห่วงเอง
ก็แค่นี้แหละ แล้วลุงคงรู้ไหมเนี่ยว่าพ่อโกหกเขาอยู่
โอ้ไอ้นั่นไม่ฉลาดมันเองหรอก
พ่อนี่โมโตแล้วนะถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ให้โมมีแฟนตอนนี้จะให้โมไปมีแฟนตอนไหน
เข้าใจ ผู้หญิงผู้ชายมันอยู่ด้วยกันใกล้ๆกัน สักวันเอง ต้องมีอะไรกัน
เคนน่ะเขาเป็นคนดีเขาไม่เคยลวนลามไม่เคยล่วงเกินอะไรโมเลย
เออมีแต่ลูกลุงอะไปล่วงเกินเขา
อ้าว
จิน
ได้ ถ้าเองจะคบกันแล้วก็ได้ แต่ต้องมีข้อแม้
ได้พ่อ
กฎข้อที่หนึ่ง เองห้ามอยู่กัน2 ต่อ 2
ฮะ
2เองห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันเป็นอันขาด
พ่อนี่มันมากเกินไปแล้วเนี่ย
เองรับปากข้าแล้วนะเองต้องทำให้ได้ ไอ้ศิลช่วยไอ้โมมันด้วยนะ
เอ้าทำไมเอาเวลาไปสอนลูกดีกว่าไม่ใช่มาเป็นภาระพวกผมอีกต้องมาดูแล
ไม่งั้นนะทั้งเองทั้งอาจารย์คงนะข้าจะบีบคอให้ตายเลย
เฮ้ย
พ่ออย่าเพิ่งไปพ่อยังคุยไม่จบเลยยังคุยไม่จบเลยนี่พ่อเป็นไรเนี่ย
เหมือนพลัง พ่อลดน้อยลงไอ้ศิล
ครับ
ยาอยู่ไหน
ยาอะไรเป็นผีกินยาไม่หาย
เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ศิลเอ็งตักบาตรทำบุญอะไรไปให้ข้าบ้างพลังไม่ข้ามันอ่อนลง
อ๋อบะหมี่2 ห่อ
โอ้ย บะหมี่2 ห่อมันพออะไรมีแต่น้ำซุป
ไม่รู้โทษครับ
อ๋อยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นี่
ฮะ
ยังไม่ไปเหรอ
เหลือแต่เสียง
ไปละ
บ๊ายบายพ่อ
นี่ถามจริงเก็บพ่อมาเลี้ยงหรือเปล่า หน้าตาไม่เหมือนผิวพรรณไม่เหมือน
ที่เขาบอกว่าให้มีพ่อแม่เมื่อพร้อมอ่ะเคยได้ยินปะ
วุ่นวายแล้วกูลืมเศร้าเลย
เรื่องพี่สวยเหรอ พี่ move on เถอะหล่อเท่อย่างพี่เนี่ยหาใหม่ไปเลย
หล่อจริงเหรอ
เฮ้ยจริง
จริงไหม
จริงดิ เออ
ทำไมมีคนบอกพี่เหมือนพวกผู้ชายขายกัญชา
พวกนั้นเขาโม้ไงเขาปรับพี่เขาอบูริจี้
เฟซบุ๊กช่องเม้นพี่ หล่อจริง
จริงเชื่อนี่